ลูกหลานใจเป็นมั่งเลิกเรียนแล้วต้องแวะแหละและร้านน้ำหน้าโรงเรียนแวะแล้วก็พามาชิมโตเกียวทุกคน อันนี้โตเกียวหน้าโรงเรียนที่น้องเบสเรียนนะคะ แผ่นเดียวเติบเขาขายแผ่นละสิบบาททุกคนใส่ใส่อะไรบอกเขาได้เลยน่ากินมากทุกคนแหละจ้าก็ทำนะ ของน้องเบสวันนี้ก็จะสั่งนาไข่ใส่พริกเผาใส่ปูอัดแล้วก็ไก่ย่องนะคะทุกคนโรยพริกไทยน้อยๆแล้วก็ใส่ไก่ย่องเยอะมากโรยซอสนะคะ มายองเนสกับอ่ามะเขือเทศนะหวานนะ ตึงกาตังพอกรอบนะทุกคนแหละมวนเลย อันนี้จ้าเขาบอกมา <laughs> ทำได้แค่ฟังนะคะ แต่ว่าฉันจะบอกว่า ฉันกินทุกวันน้องเบสหิวใช่ไหมทุกคน ยืนรอกดดันแม่ค่ะว่าต่อใดอีแซดแซดถึงไม่ทันใส่ถุงข้อกินก่อนวะ สั่งไปกินคนละซ่องแผ่นนะทุกคน ก็แล้วแต่ร้อยไม่ร้อย พอรู้เขากินกันแบบว่าแป๊บเดียวหันลังเม็ดแวว